รูปแล้วเจ้าภาพกฐินหลอกเงินเจ้าอาวาส 650,000 บาท พระเครียดจนจบชีวิตในวัด เผยนึกว่าพระขู่แต่ฆ่าตัวตายจริง ต้องหนีซ่อนตัวตามป่าช้า เหตุการณ์สุดสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งของอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้สร้างความเศร้าสลดให้กับชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าอาวาสวัดในอำเภอเสนาวัย 68 ปี ได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองภายในวัด หลังถูกหลอกยืมเงินก้อนใหญ่จากนายเล็กชายวัยกลางคนที่เข้ามาตีสนิทและออกตัวเป็นเจ้าภาพกฐิน จากเหตุการณ์นี้ เจ้าอาวาสต้องเผชิญกับความเครียดและความกดดันอย่างหนัก จนนำไปสู่จุดจบที่น่าเศร้า เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อนายเล็ก เข้ามาตีสนิทกับเจ้าอาวาสและออกตัวเป็นเจ้าภาพกฐินเพื่อทำบุญกับวัด แต่แล้วได้ใช้อุบายให้เจ้าอาวาสยืมเงินจากญาติโยมในวงเงินสูงถึง 650,000 บาท จากนั้นเขาก็หายตัวไปไม่กลับมา ทำให้เจ้าอาวาสเกิดความเครียดและกังวลอย่างมาก จนไม่สามารถหาทางออกจากปัญหาได้และตัดสินใจจบชีวิตในที่สุด วันที่ 22 ตุลาคม 2567 ที่สถานีตำรวจภูธรเสนา พลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าของคดี โดยในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสามารถติดตามจับกุมตัว นายสัญญาอายุ 66 ปีหรือที่รู้จักกันในชื่อนายเล็กได้เรียบร้อยแล้ว ขณะซ่อนตัวอยู่ตามป่าช้าในหลายพื้นที่ นายสัญญาถูกจับกุมที่ริมถนนมาลัยแมน อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำ หมายเลขทะเบียน 1 กย 5561 สุพรรณบุรี ซึ่งเขาใช้ในการหลบหนี เจ้าหน้าที่ได้เฝ้าติดตามตัวเขาอย่างใกล้ชิด จนเมื่อศาลแขวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกหมายจับในข้อหาฉ้อโกง เจ้าหน้าที่จึงเข้าจับกุมตัวได้ทันที เมื่อถูกสอบสวน นายสัญญายอมรับว่า เขาได้ยืมเงินจากเจ้าอาวาสจริง แต่เป็นจำนวน 400,000 บาทเท่านั้น และเขาได้คืนเงินไปบางส่วนแล้ว เขายังอ้างว่า ซองกฐินที่ได้รับจากชาวบ้านนั้น เขาได้มอบให้กับเจ้าอาวาสหมดแล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เงินที่เขายืมไปนั้นส่วนใหญ่ถูกนำไปใช้ในการเล่นหวย ซึ่งทำให้เงินหมดลงอย่างรวดเร็ว เจ้าอาวาสได้ทวงถามเงินที่เหลือจากเขาหลายครั้ง และบอกว่าหากไม่ได้คืนจะฆ่าตัวตาย แต่นายสัญญาอ้างว่าเขาไม่คิดว่าคำพูดนั้นจะเป็นเรื่องจริง โดยเข้าใจว่าเจ้าอาวาสเพียงแค่พูดข่มขู่ จนกระทั่งเกิดเหตุสลดใจขึ้น นอกจากนี้นายสัญญายังอ้างว่าเจ้าอาวาสเองก็เล่นหวยกับเขาด้วย แต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะมอบตัว ทว่าไม่ทันเวลา เพราะถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวก่อนหน้านี้ ด้านนายนิวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เผยว่า นายสัญญาหรือนายเล็ก เป็นผู้ที่เคยก่อเหตุในหลายพื้นที่หลายจังหวัด ไม่ว่าจะเป็น สมุทรสาคร นครปฐม สุพรรณบุรี และพระนครศรีอยุธยา โดยใช้ความเชื่อและศรัทธาในการหลอกลวงชาวบ้านและพระสงฆ์หลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าอาวาส ซึ่งผู้ต้องหามักมุ่งเป้าไปที่วัดที่มีนักพัฒนาและต้องการพัฒนาวัด ทำให้เจ้าอาวาสเหล่านี้หลงเชื่อและตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง เพื่อเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าอาวาส ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและกองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินให้กับวัดที่เจ้าอาวาสเคยดูแล โดยการทอดกฐินนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 27 ตุลาคม 2567 และได้เชิญชวนประชาชนที่สนใจเข้าร่วมทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าอาวาสผู้ล่วงลับด้วย เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความน่าเศร้า และความสูญเสียที่เกิดจากการหลอกลวงในเรื่องของศรัทธาและความเชื่อ จนทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด เป็นบทเรียนสำคัญที่สังคมควรตระหนัก และให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือ และป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต